เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวฐิติภัสร์ โชติเดชาชัยนันท์ หัวหน้าคณะทำงานทีมสุดซอยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยนายเอกนิติ รมยานนท์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรม นายพุทธิกร วิชัยดิษฐ อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่ตำรวจ ปทส และเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบบริษัทแห่งหนึ่ง ในพื้นที่หมู่สองตำบลกาหลง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งประกอบกิจการโรงหล่อหลอมโลหะจากขยะรีไซเคิล หลังโรงงานแห่งนี้นะคะได้ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานตามมาตรา สามสิบเจ็ด เนื่องจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ว่าโรงงานดังกล่าวสร้างมลพิษทางกลิ่นให้กับชุมชน จากการตรวจสอบของทางด้านเจ้าหน้าที่พบลักษณะของเตาหลอมยังมีไออุ่นจากความร้อนสะสม คาดว่าคงมีการลักลอบหลอมอลูมิเนียม ก่อนเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจค้น และยังพบเทปปิดอายัดห้ามใช้งานเครื่องหลอม มีร่องรอยการฉีกขาดในลักษณะเป็นการละลายจากความร้อน ส่วนภายในโรงงานซึ่งมีพื้นที่หลายสิบไร่ มีการเก็บกองเศษโลหะและเศษพลาสติกรีไซเคิลกระจัดกระจายไปทั่ว ทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคาร ซึ่งส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วบริเวณซึ่งภายในอาคารค่ะยังพบร่องรอยการทำงาน โดยสังเกตจากคราบน้ำมันที่ใช้ล้างเศษโลหะและเศษพลาสติก ก่อนที่จะนำเข้าสู่กระบวนการหลอม ยังคงเปียกชุ่มในพื้นโรงงานนางสาวฐิติภัสร์ โชติเดชาชัยนันท์ หัวหน้าคณะทำงานทีมสุดซอย รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า จากการรับเรื่องร้องเรียนของประชาชน ว่าโรงงานแห่งนี้ลักลอบหลอมในช่วงเวลากลางคืน ส่งผลกระทบให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้สั่งการให้ทีมสุดซอย ลงพื้นที่ตรวจสอบ ซึ่งพบว่าโรงงานแห่งนี้ได้มีการลักลอบตั้ง และประกอบกิจการหล่อหลอมตะกรัน โดยไม่ได้รับอนุญาต และยังมีการครอบครองวัตถุอันตรายโดยมีการตรวจพบแผง พี ซี บี ซึ่งเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ลักลอบนำเข้ามาใช้ในการหลอม รวมทั้งมีการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร ได้เข้ามาตรวจ และออกคำสั่งตามที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สองเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นการขยายผลจากการติดตามของกลางที่จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีการตรวจยึดอายัดและออกคำสั่งตามมาตรา สามสิบเจ็ด ให้หยุดการกระทำที่ฝ่าฝืน ส่วนครั้งล่าสุดที่เข้าตรวจสอบนะคะ คือเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประชาชนได้ร้องเรียนเข้ามาเรื่องการลักลอบหลอมขยะรีไซเคิล โดยเจ้าหน้าที่ได้ออกคำสั่งตามมาตรา สามสิบเจ็ด อีกครั้ง แต่ทั้งนี้โรงงานดังกล่าวค่ะ ก็มีการฝ่าฝืนคำสั่งตามมาตรา สามสิบเจ็ด มาตลอด ซึ่งครั้งนี้เจ้าหน้าที่จะยกระดับการออกมาตรา สามสิบเก้า สั่งหยุดประกอบกิจการโรงงาน ในขณะที่ยังฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม มีผลเป็นการเพิกถอนใบอนุญาตด้วย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่จะแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีกับผู้ดูแลโรงงานซึ่งเป็นผู้เซ็นรับทราบคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ในข้อหาละเมิดคำสั่งเจ้าพนักงานและทำลายเครื่องย้ายของกลางที่ได้มีการยึดอายัดไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งจะมีบทลงโทษที่หนักทางด้านนางสาวฐิติพัฒน์เปิดเผยอีกว่าจากการลงพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสาครทำให้พบว่ามีหลายพื้นที่ซึ่งมีลักษณะเป็นคล้ายกับเป็นนิคมอุตสาหกรรมโดยที่ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนกับกระทรวงอุตสาหกรรมหรือการนิคมแห่งประเทศไทยทำให้การดูแลหรือการกำกับติดตามตรวจสอบวัตถุดิบในการนำเข้าหรือส่งออกเพื่อมาผลิตเป็นสินค้าต่างๆไม่สามารถชี้แจงได้และรวมไปถึงการเคลื่อนย้ายกากอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตด้วยหลังจากวันนี้ก็ต้องมีการถอดบทเรียนเพื่อนำเสนอกับคณะผู้บริหารของกระทรวงอุตสาหกรรมโดยอาจยกประเด็นของสมุทรสาครเพื่อให้เกิดเป็นสมุทรสาครโมเดลในเรื่องของพื้นที่ต่างๆที่พบเห็นการรวมกลุ่มตั้งประกอบกิจการของโรงงานที่หนาแน่นในหลายพื้นที่เพื่อป้องกันการลักลอบหรือฝ่าฝืนกฎหมายและส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนค่ะ สนับสนุนโดยมหาชัยเคเบิลทีวีจ่ายเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนได้ทั้งเน็ตได้ทั้งเคเบิลทีวีพร้อมทีมงานดูแลตลอดการใช้งาน